กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า พบพ้อกับช่องสาวสาว in Sweden ยามอยากมากินมาแซ่บนะจ๊ะเนาะ วันนี้พบพ้อพบเจอกันนะจ๊ะเนาะ ในรอบ 2 หรือ 3 เดือนหรือจำบ่ได้นะจ๊ะเนาะ ในรอบเป็นเดือนนะจ๊ะเนาะ ทุกคนจ้า สาวเหลือน้อยไปถอนแข้วถอนฟันมานะจ๊ะเนาะ ก็เลยกินบ่ได้นะจ๊ะเนาะ ตอนนี้ก็ใส่แข้วปลอมอยู่นะจ๊ะเนาะ กะเนื้อที่ว่าไปถอนฟันมาสามเล่มนะจ๊ะเนาะ ทุกคนจ้า ก็เลยยังปวดอยู่นะจ๊ะเนาะ กะหย่ำอีหยังก็บ่ถนัดนะจ๊ะเนาะ กะสาวเหลือน้อยก็บ่กล้ามานั่งกินนั่งโชว์นะจ๊ะเนาะ ทุกคนจ้า ก็ได้แต่ทำอาหารนะจ๊ะเนาะ ทุกคนจ้า ก็บ่เป็นหยังนะจ๊ะเนาะ ตอนนี้สาวเหลือน้อยก็สิมาลองกินเบิ่งนะจ๊ะเนาะ กะมาลองแซ่บ มาลองงับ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 เบิ่งนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าอันที่อันงับไปได้ส่ำใดนะจ๊ะทุกคนจ๋า กะเฮามาเบิ่งนำกันเลยนะจ๊ะเนาะ ว่าสาวเหลือน้อยสิกินได้ส่ำใดนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าแข้วสาวเหลือน้อยกะทันได้เข้าที่เข้าทางนะจ๊ะเนาะ พี่น้องจ๋า นี่เนาะจ๊ะเนาะ ทุกคนเบิ่งนะจ๊ะเนาะ กะโรคฟันผุฟันปลอมกะจั่งซี้ล่ะจ้ะ ทุกคนจ๋า กะต้องทำใจนะจ๊ะ มาจ้ะทุกคนจ๋า พี่แน่ พี่แน่ <laughs> ทุกคนจ๋า มื้อนี้สาวเหลือน้อยได้ยำนะจ๊ะเนาะ ยำปลาแซลมอนนะจ๊ะเนาะ กะโดนแล้วนะจ๊ะ ที่ว่าสาวเหลือน้อยบ่ได้กินนะจ๊ะเนาะ กะมื้อนี้กะสิมานั่งไห้ให้เบิ่งอีกแล้วนะจ๊ะเนาะ ทุกคนจ๋า เว้าหลายขยายห้างนะจ๊ะเนาะ น้ำลายไหลจากๆ เลยนะจ๊ะทุกคน เห็นแต่หัวนะจ๊ะเนาะ หมูกุจูจังหน่อยเท่านั้นนะจ๊ะเนาะ กล้องกะไกลนะจ๊ะเนาะ มาจ้ะทุกคนจ๋า คำแรกแหกหมานนะจ๊ะเนาะ สาวเหลือน้อยกะพยายามผักทุกอย่างสาวเหลือน้อยต้มนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าแข็งจ้ะ สาวเหลือน้อยกินบ่ได้นะจ๊ะเนาะ คือหยอดน้ำปลาแดกไปหน่อยหนึ่งนะจ๊ะเนาะ แซ่บคือเก่าจ้ะทุกคนจ้ะ แซ่บจ้ะ แต่หากว่ายำก็ต้องระวังแน่จักหน่อยนะจ๊ะเนาะ วันนี้วันศุกร์นะจ๊ะคนดีจ๋า ยกจ้ะ น้ำองุ่นขาวนะจ๊ะเนาะ คู่กับปลาดิบจ้ะ แซ่บคือเก่า มา เว้าหลายกะแยห้าง กินเนี่ย หยำเลยว่า บ่กล้ายำแฮงจ้ะ แหลกบ่แหลกกะฟาดโกโก้โลดเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้า แหลกอยู่ในท้องแล้วจ้ะ <laughs> มา อิหยังล่ะนี่ ตาก็บ่เห็นหุง ผักกาด เผ็ด ได้มานั่งโชว์ให้เนาะจ้าเนาะทุกคนจ้า ได้เวลามานั่งโชว์ให้ โอ้ เผ็ดอีหลี เผ็ด แหลกบ่แหลกก็เด้อโกโก้แล้ว ผัก หน่อไม้ฝรั่งต้มจ้ะทุกคนจ้ะ แซ่บ
Come back, be with me. I just wanna be hold you. Time to say goodbye you to your love again. Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Baby, come on, baby. Just to my world, talking to my eyes alone. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Come on, baby, let's go party. Time to let it go. You are my only you, girl, my baby girl, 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 girl. Come back, be with me. Come to me again. Come on, baby, Let it go, make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel I love it. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Baby, come on, baby. Just to my world, talking to my eyes alone. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady.
เผ็ด เผ็ด โอเคจ้ะทุกคนจ๋า แหลกบ่แหลกกะเตะเข้าโกหมดแล้วเนาะจ้ะเนาะ เหลือแต่ผักจ้ะทุกคนจ๋า สาวเหลือน้อยบ่ไหวแล้วเนาะจ้ะเนาะ แข้วกะจ้องที่เจ็บจ้ะพี่น้อง กะเป็นเดือนแล้วเนาะจ้ะเนาะ ที่สาวเหลือน้อยไปถอนมาจ้ะ แต่กะยังบ่เข้าที่เนาะจ้ะเนาะ สามเล่มจ้ะพี่น้องจ๋า ฟันปลอมเต็มปากเลยเนาะจ้ะเนาะ <laughs> อาเบย <laughs> กะบ่ว่ากันนะจ้ะเนาะ สาวเหลือน้อยเป็นโรคฟันรากฟันผุเนาะจ้ะเนาะ ทุกคนจ๋า คืออยู่นำเฮาบ่ได้โดนเนาะจ้ะเนาะ กะต้องทำใจเนาะจ้ะเนาะ กะหล่นมาหลายเล่มแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ย โอ้ย โอเคจ้ะทุกคนจ้ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะเนาะ สาวเหลือน้อยก็เริ่มเผ็ด เผ็ดแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋า ไปแล้วนะจ๊ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเลยนะจ๊ะเนาะ กราบสวัสดีนะจ๊ะเนาะ กราบขอบบุญและขอบคุณมากมายเลยนะจ๊ะเนาะ ที่เข้ามารับชมและรับเบิ่งช่องสาวสาว in Sweden นะจ๊ะเนาะ พี่น้องจ๋า ก็ได้เวลาจอละลีจีละร้อนอีกแล้วนะจ๊ะเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะเนาะ สาวเหลือน้อยอาจสิบ่ได้มานั่งกิน นั่งไห้ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกเนาะจ๊ะเนาะ โดนๆ อาจสิมานั่งไห้ให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ ก็บ่ได้มานั่งไห้ให้สู่เบิ่ง อันสู่มื้อนะจ๊ะเนาะ กะเบิ่งคลิปทำอาหารปากกึกไปเนาะจ้ะเนาะ ทุกคนจ๋า สาวเหลือน้อยกะให้แข้วมันหายดีซะก่อนเนาะจ้ะเนาะ สาวเหลือน้อยกะอาจจะมาออกมานั่งกินอีกคือเก่า เม้ามอยได้อีกคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ กะตอนนี้กะพยายามฝึกปากฝึกแข้วให้เฮาให้เข้าที่เข้าทางก่อนเนาะจ้ะเนาะ สาวเหลือน้อยจั่งสิมานำเสนออาหารแซ่บๆ สู่พ่อแม่พี่น้องได้กินอีกเนาะจ้ะเนาะ ไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ สาวเหลือน้อยก็จะไปนั่งไห้เนาะจ้ะเนาะ บ๊ายบายจ้า กราบสวัสดี